สัญญาไม่ถึง
สัญญาไม่ถึงเลย
สัญญาไม่ถึง
Muscle Man Muscle Man
อะไรนะอะไรนะให้ให้ตอบว่าอะไรนะโอ้โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ แล้วฉันต้องทำไงเนี่ย
ฮะ
อะไรนะอะไรนะให้ให้
อ่า
วันที่ยี่สิบหรอ
คุณคุณรู้ตารางงานเขาล่วงหน้าใช่ไหมเนี่ยคุณอ่ะ
เออรู้ได้ไงอ่ะ ใครใครประกาศ อ๋อบ้านบ้านเบสฉันประกาศเหรอจริงเหรอ อ๋อเหรอพูดได้แล้วเหรอ พูด อ๋อยังยัง ยังไม่ยังไม่บอกอ๋อลงวันที่ไปแล้วแต่ยังไม่บอกว่าคืองานอะไรใช่ไหม
บอกเลยนะว่างานเขาโคตรปังอ่ะ โอ้ปังจริง
งั้นเนี้ยถือว่าผมไม่ได้
ผมรู้ทุกอย่างอะครับผม
ผมไม่ได้พูดแล้วกันอันนี้อะไรนะผมไปงานที่ไหนนะ
มาถึงวันที่ยี่สิบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
หลังหลังจากที่เรากลับมาจากนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
มันมันมันพูดได้เลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ผมรู้เลยแต่ผมพูดเดี๋ยวผมโดนว่านะ
อย่าอย่าเลยใช่ไหมรอรออีกนิดนึงนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้แล้ว
ผมผมผม spoil ผม spoil ผม spoil ให้ไม่โดนว่าด้วยนะแต่ผมจะ hint hint ให้เอาปะล่ะ ให้ผมให้ผม hint ไหมให้ผม hint ไหม
ได้ได้ได้
ไปเอาเป็นว่าคือไปไปไปร่วมงานกับ ที่ที่หนึ่งที่
ชอบหน้าพี่มิวพี่มิวคือแบบ
ไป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 ร่วมงานอะไรเทเทยอง เอ็น ซี ที อ่ะเขาอย่างนั้นอีกนิดหน่อยแต่ว่า แต่ว่าเทแต่เทยองเขาคงไม่ไม่ได้ไปอ่ะ
เราเรือไปร่วมงานกับแทยองแต่แทยองคงไม่ได้ไป
ก็ผมก็ผมใบ้ว่าเทยอง เอ็น ซี ที ไงแค่นั้นแหละที่เหลือก็เดาเองแล้วกันนะ
อ๋อแทแทยองคือคำใบ้
อ่ะ
แทยองคือคำใบ้
เทยอง เอ็น ซี ที คำใบ้
อ่าโอเค
อืม รู้ยังอ่ะรู้ยังอ่ะ ตามนั้นแหละ
ไอ้นะ
รู้หมดแล้ว
เขาเอาเขารู้กันหมดแล้วเหรอ งั้น
แล้วแล้วแล้วเดือนหน้าแล้วเดือนหน้าเราไปไหนนะเดือนหน้าเราไปไหนนะ
เดือนหน้า
เดือนหน้าเราไปไหนนะ
เดือนเดือนเดือนหน้าเอาวีซ่าให้ผ่านก่อน
เออ
เดือน อ๋ออ๋อพี่มิวพี่มิวไม่ไหวแล้วพี่
sorry sorry
พี่มิวไม่ไหวแล้วเดือนเดือนหน้าอุบไปก่อนเอาวีซ่าให้ผ่านก่อน
เดือนหน้าไปแค่สไปเดอร์แมนก็พอแล้วล่ะ ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกคนเชื่อผมไม่มีใครรู้หรอก นั่นแหละตามนั้นแหละครับผมครับผมนั่นแหละครับ
ครับ ตามนั้นครับเอาจริงๆป่ะยิ่งเอาเราสองคนขึ้นมาพูดเนี่ยผมว่า
สักพักหนึ่ง
สิ่งในบริษัทหลายๆอย่างในบริษัทมันจะยิ่งหลุดเข้าไปเรื่อย
แต่ว่านั่นแหละครับผมก็ถึงแม้ว่าจะติดตามพวกเราก็นี่ครับใครดูซีรีส์ วี อาร์ ก็อย่าลืมไปซื้อ merchandise ครับผมตุ๊กตาเราสองคนได้นะครับผม แค่นี้แหละครับผมเคาน์เตอร์หนึ่งก็ไม่ว่าผมละ แล้วเคาน์เตอร์หนึ่งไม่ว่าผมเลย
ๆมึงพูดเองนะกูไม่เกี่ยวนะ
ผมรักพี่ถาครับครับ
พี่ปอนคะทำไมถึงลงลงรูปเก่าเมื่อวานอะเซตญี่ปุ่น
อ๋ออยากรู้ใช่ไหมเอาเหตุผลก็คือถ้าเกิดเป็นเหตุผลแบบจริงๆก็ คือเสื้อตัวนั้นอ่ะมันคือผมรอทาง magazine ญี่ปุ่นเขาลงอยู่ ผมรอมาเกือบปีแล้ว อืม
เอาจริงเหรอเขาเพิ่งลงรูปเซตนั้นเหรอ
ผมคือผมเห็นในทวิตเตอร์มีคนลงรูปว่าโอเคลงได้แล้วคืออยากลงมานานแล้วแหละปีนึงแล้วนะรูปนั้นอ่ะ
เอาจริงปะ
ที่เราไปญี่ปุ่นที่เราไปญี่ปุ่นคุณยังมาเม้นแซวผมอยู่เลย
ใช่ ไม่หมายถึงว่าแบบผมเพิ่งรู้ว่าเขาเพิ่งลงไงผมคิดว่าเขาลงไปตั้งนานแล้ว
ใช่จริงๆเขาก็อาจจะลงนานแล้วแต่ผมเพิ่งเห็นแหละเออ
หรอผมลงไปตั้งแต่
ไม่ตอนนั้นคุณลงอันนี้ที่เป็นชุดอ่า
อ๋อชุดญี่ปุ่น
กิโมโนป่ะใช่ป่ะ
ยูกาตะ
ยูกาตะอ่าใช่ใช่ใช่ยูกาตะ
ยูกาตะ กิโมโนกิโมโนของผู้หญิง
อ๋อโอ้โทษครับ
ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อยังยังไม่ตีครับยังไม่ตียังยังโอเคกันอยู่ยังโอเคกันอยู่
อ่า ごめんなさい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 
ฮะ ก็เหมือนในนี่ไงเหมือนรูปของพี่จิมมี่กับพี่ซีในสตาร์ลิมปิกแล้วก็ตัดภาพมารูปเราสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเนี่ยเหตุการณ์นั้นมันเป็นยังไงไม่ไม่คือตอนนั้นคุณอ่ะไม่ได้คุณอ่ะแทบไม่ได้แซวผมไงเออ
เอาจริงๆว่าจำไม่ได้ด้วยว่าทำหน้านั้นตอนไหนและทำเพราะอะไรด้วย
เออ คนไหนอ่ะ
เอาเป็นคนถ่ายเหรอจริงเหรอ
ตอนที่ปอนลงเซตแรกอะแล้วภูวินยังไม่ได้ลง
อ่า
ตอนที่ขอเวลานอกปอนมากินน้ำแล้วไม่ได้คุยกับโค้ชแล้วภูวินไปคุยกับโค้ช
อ่าฮะ
ก็เลยเดินแบบน่าจะไปบอกปอนเรื่องเกมมาแต่ว่าภาพมันออกมา
อ๋อเหรอภาพมันออกมาอย่างนั้นเหรอ อายนะ
อยากจะแบบ
ผมยังไม่ได้วีนอะไรเลยนะ ผมขอโทษที่ผมเป็นหน้าตาไอ้ผมหน้าหน้าผมเป็นคนที่
น่ารักเออ
ค่อนข้างวีน
น่ารักแล้วรักไหม เออรักนะ รักอยู่แล้วแหละเนาะนะรักแล้ว นี่โดเล่โดเล่โดเล่ โดเล่สาววายว่าสมองไหลยังสาววาย เออเออเออ
อย่านะ ผมทำจริงขึ้นมาทุกคนในนี้จะหนาวนะ
อยู่อยู่อยู่ที่กองนะ อยู่ที่กองนะแค่ไม่มีไม่แค่ไม่มีคนถ่ายแค่นั้นแหละ มันชอบมาแกล้งผมประจำเลย เออ
อย่านะ
แต่ของดีๆอ่ะเขาให้นานๆดูที กลัวกลัวเดี๋ยวสมองจะไหลไปหมดไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวถ้าวันไหนดวงจะได้เห็นเดี๋ยวก็ได้เห็นเองนะจ๊ะโอเค
วนไว้อยู่
โอ้ไม่ไม่ไม่ไหลตอนนี้หรอก
บนบนไว้ว่าอะไร
เก็บตังค์อยู่หยอดกระปุกอยู่ เออหยอดกระปุก จะแจกพันหนึ่ง
แจกใครอ่ะแจกใครอ่ะแจกใครอ่ะ
จริงว่าแจกพันหนึ่งเลย แจกพันหนึ่งกี่รางวัล
ถ้าของจริงให้ห้าเลยอะ
ให้ใคร
ให้แฟนคลับไงเธอจะเอาเหรอ
ไม่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ของดีๆมันก็ต้องเก็บไว้หน่อย
เออ
ไม่ได้นะเราอยู่ในที่สาธารณะเราจะมาทำอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ
ถ้าอยากได้อะอยากได้อะไปไปไปแท็กวินนี่สตางค์พวกเนี้ยบอกว่าให้ถ้าเกิดมี
อะไรนะ
moment ให้แอบถ่ายไหมหน่อยแล้วกันนะ
เนี่ยแล้วอยู่ในที่สถานสาธารณะไม่พอกล้องเยอะขนาดนี้ด้วย อะไรนะ
อยากได้ไปขออโลนิวขอวินนี่ขอสตางค์ขอพี่ขอบูมขอคนในกองแล้วกันนะจ๊ะทุกคนนะตอนนี้แหละนะ
ดูสิ
อะไรนะ
อ่า
ในซีรีส์ยังกล้าทำ
ในซีรีส์เราซีรีส์เราไม่ได้ทำในที่สาธารณะแต่แค่มัน on air ไหมคนสาธารณะเฉยๆเข้าใจไหมเออเข้าใจไหมจ๊ะนั่นแหละจ๊ะ
จริง จริง โอเคทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายกลับแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  เอาละ
ดีครับ
มีทวิตมีทวิตเท่าไหร่ดีมีทวิตเท่าไหร่ดีเธอว่า แต่เราต้องมีนะแต่ว่าเรามาถ่ายซ้ำเลย อะไรอ่ะทุกคนครับผม เอ้ยคุณคุณมาเสิร์ฟคุณมาเสิร์ฟทำไมล่ะ
เอมมี่โอนเงินเดี๋ยวนี้ โอนเงินเหรอ แค่หนึ่งห้องเรียน เยี่ยมจริงๆนะ หนึ่งสองสามเยี่ยมจริงๆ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 